ก็จะบอกกันเลยว่าค้าขายนะฮะพ่อค้าแม่ค้าก็จะได้เงินนะครับ ค้าขายดีนะฮะ นี่แหละคือสิ่งที่ รัฐบาลหรือว่าผู้บริหารคนไทยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีวีซ่านะครับดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวประเทศไทย ทำให้เม็ดเงินที่หลั่งไหลเข้ามาก็จะ มาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยทั่วนี่มาอีกแล้วนะครับโอ้โหนะฮะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ๋ยนะประเทศไทย สุดยอดพี่น้องสุดยอด
ไปวัดอรุณวัดโพวัดอรุณไปอยู่
ตอนนี้บ่าวโบ้ก็จะมุ่งหน้าไปทางท่าเรือท่าช้างนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โหสุดยอดอีหลีนะครับบ่าวโบ้เองกะบ่มีคือประเทศไทยครับท่านผู้ชมครับนี่คือการหาเงินเข้าประเทศไทยนะฮะ โอ้โห สุดยอดพี่น้องสุดยอด สุดยอดประเทศไทยสุดยอด Thailand สุดคึกคักครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนักท่องเที่ยวนะครับบอกได้ว่าสุดยอดนะครับวันนี้ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมบ่าวโบ้โซล่าเสียงแคล่าพี่น้องครับตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศนะฮะหลังวันลอยกระทงพี่น้องเลยนะ ตอนนี้บ่าวโบ้ขึ้นจากเรือนะครับมาที่ท่าช้างจะมุ่งหน้าไปที่ วัดพระแก้วครับพี่น้องครับ โอ้โหนะฮะท่านผู้ชมครับ คืออยากจะบอกกันเลยว่าเนี่ยฮะสุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนี่คือประเทศไทยนี่คือ Thailand ครับพี่น้องเอ๋ยนะ เก็บภาพบรรยากาศการเดินทางนะฮะ หลังคืนวันลอยกระทงนะฮะสวัสดีวันที่16พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2567นั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะ มุมนี้เลยครับโอ้โห สุดยอดนะสุดยอดแห้งครับ สุดยอดอีหลี นี่แหละครับท่านผู้ชมครับนักท่องเที่ยวมาแล้วประเทศไทยนะครับเพิ่นก็ต้องกินเนาะพี่น้องเนาะ เที่ยวแล้วก็ต้องเหนื่อยนะฮะเหนื่อยแล้วก็ต้องกินแล้วก็ต้องพักผ่อนแล้วก็ต้องหลับนอนเนาะพี่น้องนะฮะนี่คือวิธีการจัดการ การหาเงินของคนไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะบาโบโซลาเสียงแค่เล่าพี่น้องเอ๋ยนะโอ้โห อยากจะบอกเลยว่าสุดยอดสุดยอดประเทศไทย โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะบาวบูก็ถือว่า อยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นและได้สัมผัสกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า โอ้โห พี่น้องเอ๋ย มาการเป็นทัวร์เลยครับพี่น้องครับ ทัวร์จีนบุกเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ บอกคำเดียวว่าสุดยอดพี่น้องเลยนะสุดยอดอีหลี อยากจะบอกพี่น้องว่าสิ่งที่บาวโบนำเสนอนี่คือความจริงเนาะพี่น้องเนาะนี่คือของแท้นี่คือ Thailand นะฮะ ประเทศไทยแจกแต่รอยยิ้มเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ทะลุฟังนี้ขึ้นมาเนี่ยเห็นแต่ความเจริญพี่น้องเอ้ยนะฮะ นี่คือนักท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้โห โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะมาเป็นทัวร์เลยครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห
哎呀，好热啊！我刚刚问导游，他说这还是最最凉快的时候。 <laughs> 我的天哪！
เสียงดังฟังชัดนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบ่าวผู้จะ เดินทางไปตรงทางประตูทางเข้านะครับ โอ้โห
ថ្លៃហើយមើលបានតែខាងក្រៅ
500 บาทแพง แพง
500 บาท not ดอลลาร์
អឺបាទបាទ
จะโอเค500 บาทถูกต้อง
អឺ
คือ ปกติวันธรรมดาน่ะจะเข้าไปกราบไหว้พระแก้วมรกตได้แต่วันนี้มีงานพิธีของในหลวงของคนไทยก็เลยเข้าไปไม่ได้
อ๋อ
บรรยากาศล่าสุดนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับประตูปิดแล้วครับท่านผู้ชมครับเหมือนประตูปิดนะครับ
มีงานจ้า
ประตูปิดนะฮะไม่สามารถให้นักท่องเที่ยวเข้าไป ชมด้านในได้นะครับเนื่องจากมีงานนะครับท่านผู้ชมครับ คือวันนี้นะฮะก็ เป็นเวลาจะเที่ยงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนักท่องเที่ยวก็ ไม่สามารถเดินเข้าไป ทางด้านในได้นะครับเนื่องจากวันนี้จะ มีงานนะครับมีงาน ในวัดพระแก้วนะครับ
ปิดแล้วเหรอเจี๊ยบ ทำไมไม่บวกบวกอ่ะ
วันนี้ปิดครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเดี๋ยวบ่าวโบ้จะลงไป ด้านล่างอุโมงค์นะฮะอุโมงค์ที่บอกได้เลยว่าเย็นฉ่ำนะฮะแอร์เย็นสบายนะครับมีห้องน้ำ มีน้ำดื่มนะครับ ด้านล่างก็จะไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวบ่าวผู้จะขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อจะ ไปถ่ายภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมไปรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มีงานนะครับ นักท่องเที่ยวน่าจะ รู้นะฮะรู้ข่าว บรรยากาศด้านบนเนี่ยมุ่งหน้าไปทางท่าเรือท่าช้างครับท่านผู้ชมครับ ส่วนนักท่องเที่ยวที่เข้าไปแล้วนะครับก็จะเดินออกมาภายด้านนอกนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสนามหญ้านะครับก็ อยากจะประชาสัมพันธ์นะฮะถึงเพื่อนๆบ้านเฮาเนาะ ถามมาเที่ยวเมืองไทยนะครับสิ่งที่เราควรปฏิบัติกับบ่ควรไปเหยียบสนามหญ้าเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า ซอยกันพี่น้องเอ้ยซอยกันเบิ่งเด้อ โอ้โห นี่แหละพี่น้องเอ้ยนะเพิ่นเอาเงินมาให้ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศไทยถือว่าแจกรอยยิ้มนะฮะพี่น้อง ตอนนี้นะฮะบางประเทศเพิ่นก็ถือว่าเฮ็ดสงครามกันอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าประเทศไทยเพิ่นก็แจกรอยยิ้มแจกความสุขนะฮะ ให้แก่นักท่องเที่ยว โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะฮะ นี่คือประเทศไทยครับท่านผู้ชมครับนี่คือการหาเงินเข้าประเทศไทยนะฮะ โอ้โห สุดยอดพี่น้องสุดยอด สุดยอดประเทศไทยสุดยอด Thailand มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยทั่วนี่มาอีกแล้วนะครับโอ้โหนะฮะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยนะประเทศไทย สุดยอดพี่น้องสุดยอด
ไปวัดอรุณวัดโพวัดอรุณไปอยู่
ตอนนี้บ่าวโบ้ก็จะมุ่งหน้าไปทางท่าเรือท่าช้างนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โหสุดยอดอีหลีนะครับบ่าวโบ้เองกะบ่มี คำใดจะมาบรรยายแล้วพี่น้องนะฮะบอกได้คำเดียวว่า สุดปังพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โห อันนี้จะเป็นบันไดเลื่อนนะครับ บันไดเลื่อนหรือว่าบันไดเลื่อนทางลงอุโมงค์ที่จะไป ท่าเรือนะฮะท่าเรือท่าช้าง
可不好，我不是那个蹲的地方，我害怕。这我不咋好。
เป็นภาพบรรยากาศที่บอกกันว่าปลาบปลื้มพี่น้องเอ๋ยนะเห็นแล้วโอ้โหชื่นใจแทนประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะที่มี สิ่งที่ดึงดูดใจผู้คนทั่วทุกมุมโลกเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสิ่งที่บรรพบุรุษไทยนะครับ หวงแหนเอาไว้ให้ลูกหลานคนไทยนะครับ บ่าวโบเองเห็นแล้วก็บอกเลยว่าชื่นใจแทนนะชื่นใจแทนประเทศไทย นี่แหละท่านผู้ชมครับนะประเทศไทยนะครับไม่เคยโฆษณาตัวเองนะครับไม่เคยโอ้อวดตัวเองนะฮะ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวนะครับทุกคนมีโทรศัพท์นะฮะ ถ่ายรูปนะฮะแล้วก็ไปฝากเพื่อนไปฝากครอบครัวที่บ้านนะฮะ คนจีนเขาก็ถ่ายรูปไปที่ประเทศจีนนะฮะฝรั่งก็ถ่ายรูปไปที่ประเทศฝรั่งนะฮะ หลายๆประเทศที่มาเยือนเมืองไทย รอยยิ้มของคนไทยนะรอยยิ้มที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เป็นมิตรต่อนักท่องเที่ยว โอ้โหท่าเรือครับ มุ่งหน้าไปท่าเรือ ท่าช้างครับท่านผู้ชมครับก็ สถานที่ที่จะเป็นอีก ยอดฮิตในการท่องเที่ยวนะครับก็จะมุ่งหน้าไปที่ วัดนะฮะวัดอรุณนะฮะวัดอรุณราชวรารามนะครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่แหละท่านผู้ชมครับนะฮะเมื่อนักท่องเที่ยวมานะครับนำเงินเข้ามาให้ประเทศไทยก็จะบอกกันเลยว่าค้าขายนะฮะพ่อค้าแม่ค้าก็จะได้เงินนะครับ ค้าขายดีนะฮะ นี่แหละคือสิ่งที่ รัฐบาลหรือว่าผู้บริหารคนไทยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีวีซ่านะครับดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวประเทศไทย ทำให้เม็ดเงินที่หลั่งไหลเข้ามาก็จะเข้าสู่ชุมชนนะฮะเข้าสู่ร้านค้า โรงแรมนะฮะรถนะครับ คนไทยไม่เคยเอาเปรียบนักท่องเที่ยวแน่นอน คลึกครื้นประเทศไทยนะสิ่งที่บ่าวโบ้อยากให้เห็นและสัมผัสนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือประเทศไทย บ่ว่าสิเป็นฝรั่งต่างชาติพี่น้องเอ๋ย โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะมาเป็นทัวร์เลยครับท่านผู้ชมครับ ถึงกับวิ่งเลยนะฮะพี่น้องครับถึงกับแลนมากเลยครับโอ้โห สุดยอดสุดยอด Thailand บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ กลับมาฟังนี่นะครับพี่น้องครับ กะสิ่งที่บาโบอยากนำเสนอนะฮะออกสู่สายตาชาวโลกให้ได้เห็นนะฮะว่านี่คือประเทศไทยว่านี่คือ Thailand นะฮะ เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอีกหนึ่งสถานที่ ของประเทศไทยบอกเลยว่าดังไกลไปทั่วโลกนะฮะนี่คือ วัดพระแก้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้โห สุดยอดพี่น้องสุดยอด กาบาโบเองก็ที่ว่านำเสนอฝากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสิ่งที่บอกกันเลยว่าเป็น สิ่งที่ผู้คนทั่วทุกมุมโลกนะฮะอยากจะมาเที่ยวประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งต่างชาติเนี่ยคนจีนนะครับพี่น้องเนาะ โอ้โห ท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบนะฮะในการนำเสนอของบาโบเด้อพี่น้องเด้อก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่น้องเอ๋ยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบโดยการบอกกดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้สำบายดีสวัสดีครับ โอ้โห